อ๋อ
เอาตอนแรกก็ตอนแรกก็คือใต้บ่
จ่ายสิ เขาหิว
เราถอยมานี่บ่หรือไงบ่เอาเข้ามานี่เนาะ
อ๋อคือเลิกเรียนก็จ่ายต่างหาก
เออ
เข้ามานี่ก่อนเดี๋ยวรถเนาะ เดี๋ยวยาที่เอาไอ้อะไร
เอาเลิกอยู่บ่นี่นะ
แกงผักหวานดง
ลึกสิแม่
ฮะ
นี่เอานี่
อ่า อะไรอ่ะ
เออ
อะไรนะ
ลึกขนาดไหน
ผัดปลาทูเอ้ยทอดปลาทูน้ำพริก อุ้ยอร่อยวันเนี้ยกินข้าวสวย
ลุงวางถามว่าลึกขนาดไหน
ฮะ
เอาลึกเท่าไหร่
ลึกอยู่ครับลึกอยู่ประมาณห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน เพราะที่ขุดมามันก็สามสิบสี่สิบแล้วไง
อ๋อไม่มีฝาปิดเลย
โหพี่ลมแรงดีจังอ่ะ โอ้
โอ้
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ยังหนุ่มยังแน่น โอ้ยยืนนานก็ไม่ได้ละคัดแข็ง นั่นคือมือเทบัตเนี่ย
มุมนู้นมันมืดลุงวางต้องมาไว้มุมกับเสือเนี่ย
ที่เราลงมาในสิบเอ็ดนาทีเราลงแล้วเราขึ้นให้ใหม่แล้ว
นะ
แต่ไม่ได้พูดอะไร
เออ ทำไมไม่พูดอะไร
จะพูดทำไมแล้วตัวเองก็เป็นนั่น
จบดื้อๆใช่ไหม
อืม
อย่างนั้นก็ได้เขาเห็นแล้ว
จบดื้อๆก็พอ
เออ ให้ดูภาพก็ได้
อืม
อืม
ต้องให้ดูภาพ ภาพใบนะ
ลีลาเราเจ้า เขาตอบยอกยอก
ปึ๊บ
ต้องหาที่ตักดินเหมือนใน ที่แพ่แพ่แม่ออฟเขาใช้เนาะ ที่ตักน้ำแข็งอะมาตักดินอะโอ้ตักง่ายเลยอะ จวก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 
อ๋อ นึกออกแล้วที่มือจับ
นั่นแหละมันมันสะดวกมากเลยช่วยได้เยอะเลย
นี่ไง
อ่ะ
ฮะ
วางพักก่อน
เดี๋ยวเจาะก่อนเดี๋ยวเจาะ
เดี๋ยวเอานี้ตัด
เจาะหน้าตรวจก่อน
อันนี้มันมันไม่หักหรอ ไปปลูกมันมา ต้องสับโน่น
ดินแดงแป๊ดเลยอ่ะ
เออ ดีอยู่นะมันมันชุ่มอยู่ โอ้มันหลุมหลุมใหญ่กว้างอยู่เลย
ใช่
อืมต้องเอาออกอีก
อีก
เออ ไหนเนาะเสียมตัวนั้นน่ะใครเอาไปไหนแล้ว เสือนี่เสือตัวนี้มันจะเข้า
ก็
เบาด้วย
โอ้ดีดีดี เออ อะไรอ่ะลุงมาฮึ นี่
นะ
รากอะไรตะบองเพชรเหรอ
มาเอาดินที่ โอเค
อยากได้ที่ตักอยู่
สวยด้วย
นี่ที่ตัก เกือบนำ
ไหน
นี่ไง
มันได้อยู่บ่
ได้ มันยังอ่อนอยู่
ต้องเป็นจานสังกะสีอะง่ายกว่า
นะก็กระเบะนะ เดี๋ยวเอากระเบะ
กระแบะคืออะไร
กระเบะคือถ้วย
ถ้วย
จริงเหรอเขาเรียกกระแบะ
จริง
รู้จักอยากรู้จักไหมกระแบะคืออะไรมานี่
เฮ้ย เขาไม่ตัดกันนะเนี่ย
ไม่อยากรู้ไหมมานี่เดี๋ยวจะบอก
ลุงหว่างบอกแล้ว
เดี๋ยวจะไปหา
เจ้าไม่รู้ไงอะไรคือกระแบะอะไรคือกระแบะนั่นน่ะ
ที่ตักก่อนนะ
มันไม่รู้อะเนาะกระแบะก็คิดว่ากระบะ
เออนั่นแหละนั่นแหละโอ
อื้ ม
เออเนี่ยกระแบะ
ไม่ใช่อันนี้นะ
รู้แล้วไอ้นี่ที่ว่าตักน้ำแข็งไง
เหมาะเลยนั่นน่ะดีเลยน่ะ
อืม
จะได้บอกว่ากระแบะอยู่ตรงไหนไง
อืม อืม
จะได้เดินไปเอาถูก
ไม่รู้แหละดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปทำ อุ้ย
อืม
ยังไงก็ต้องได้รู้ล่ะ อยู่ด้วยกันขนาดนี้ไม่รู้ได้ไง อะไรก็มีแต่ลุงพลอะไรก็มีแต่ลุงช่าง
เอาเกิดมาเป็นลุงเด้อ
ของใคร
ต้องต้องให้คนเจ็บ
อ่ะต้นไม้ลงเลยพอแล้ว
ยังไม่ถึงห้าสิบ พอแล้วบอก
ปุ๋ยปุ๋ยเคมีมาลงหน่อยเด้อแล้วก็ ไอ้ ปุ๋ยคอกเห็นมันนั่นน่ะ
เฮ้ยข้างล่างมันอ่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ข้างล่างมันอ่อนเนาะ
เอาปุ๋ยทั้งใบไหม
จะเสือไปเอาเอง
ปุ๋ยคอกไหวไหม
เนาะ
แน่นอยู่เด้อ
ปุ๊ยกไหวป่ะ
นี่เลย แน่นอยู่แล้วนี่
ปุ๊ปุ๊ยกไหวป่ะปุ๊ปุ๊ ของเบาๆต้องเรียกปุ๊
เดี๋ยวไปเอาเองเดี๋ยวไป แล้วปุ๋ยเคมีอยู่ไหนอ่ะ
เคมีให้ป้าไอ้ดาไปเอาอยู่จะไปรดต้นไม้เดี๋ยว
เปื้อนหน่อยเด้อ
เอาปุ๋ยคอก
เวทนาแล้ว
ใครแต่งชุดสวยมาก็เลอะนะ
สอบเดียวเหรอ
บอกว่าจะไปรดแดด
มันเหลือกี่กระสอบตรงนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับชุดสวย
รดต้นไม้หน้าร้อนนะมันเหมือนกับต้ม
ไม่เป็นไรนะก็เปื้อนนะ
น้ำ ต้มน้ำใส่ มันเหมือนรดน้ำตอนหน้าฝนเลย
อ๋อตรงมุมเหรอ
หน้าฝนรดได้อยู่กลางวัน
มาปุ๊บไปไป
ผมไม่ค่อยทิ้งนะ
เพราะมันน่าจะไม่ต่ำกว่าอันละหลุมนะไอหลุมละอัน
ไหนเสียมมา ผมจะเอาเสียมจก
เนี่ยเสียม
อันนี้เสียมจก เดี๋ยวขยับมาก่อน
เอ้ยนี่มันงอนแงนงอนแงนนะเนี่ยมันหลุดได้เนี่ยจอบเจ้าอะ
ไม่หลุดไม่หลุดมีสลักอยู่มีริมมันอยู่
มีริมมันหลวมก็แค่
อืม
มันหลวมเฉยหน้าแล้งอย่างเงี้ยมันเหี่ยว
อยู่
ช่วงหน้าแล้งริมมันจะเหี่ยว ไม้มันจะขาดความชุ่มชื้นตามมัน
โอ้แข็งใช่ผม
มันแอนแบบว่าหัวหน้า
เอาน้ำมาใส่
อืม
เอาเลยใส่การที่เรา
เอาเลยบอก
บอกคุดแล้วให้เจ้าล่ะคุดเลยสนะวะใส่
หมายถึงว่าขุดเลย
ว่า
การ
ว่าเอาเลย
<laughs> ไม่ใช่ว่าเอาเลยพอนะขุดเลย
คุดเลย
ว่าเอาเลยคุณจะปลูกแล้ว
<laughs> ลุงหว่างคิดว่าพอแล้วใช่ไหม
เออ
รีบหยุดทันทีเลย
อืม ว่าจะหยุดแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
เอาขึ้นให้
เดี๋ยว อันนี้ที่ตักบ่
ไม่ได้ปุ๋ย
อ๋อ
เมื่อวาน เอฟ ซี ที่เขาเป็นหมอไอ้จับกระดูกอะไรนั่นน่ะที่รอม
ฮะ
หมอเป็นหมอจับกระดูกแล้วเขามา
หมอหนุ่มไงหมอหนุ่ม
ที่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอสาวไม่ใช่หมอหนุ่ม
ไม่ใช่หมอผู้หญิง
ทีนี้ยังไม่ได้ไปหาหมอกระดูกแบบนั้นนะลุง
นี่ จับอยู่ไหน
เพราะว่ากลัวกระดูกมันหักกลัวกระดูกมันเปราะบางหรือมันเสื่อมแล้ว
บังกล้องเฮาเฮ้ย
ก็เลย
เฮ้ยบังกล้องเฮาเฮ้ย
หาหมอรักษาไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยไป
ลุงก็ถามหาพี่ละวันด่วนเลยนะพี่ละวัน
ฮะ
ลุงก็ถามหาพี่ละวันด่วนเลยนะ
อุ้ยไม่เอาแล้วทำไมงั้น
ว่าพี่ละวันอยู่ไหน
ทำไมงั้นนะ กะว่าจะไปหาหมอกระดูกที่บ้านสักครั้งหนึ่งแต่ก็ อดทนเอา เดี๋ยวกระดูกมันเป็นอะไรขึ้นมาเพราะว่า
มาแล้วนะคะทั้งปุ๋ย
มันอาจจะเปราะบางแล้วก็ได้
คอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะคะพร้อมแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ ขอนั่งก่อนนะแป๊บนึง
ถ้าลุงพร้อมก็ นี่ต้นไม้ทองนพเก้านะคะ
ครับตอนนี้ก็เตรียมใส่ปุ๋ยรดน้ำก่อน สี่
ขุดก่อน
ฮะ
ก่อน เขายังไม่พอ
คนขุดก็ยังขุดอยู่นะครับสี่ ใส่ไปด้วยขุดไปด้วย จะได้ผสมกัน
อ่ะเสือเอาต่อ อึ๊บโทษ อึ๊บ
อ่า
เดี๋ยวเอาขึ้นให้
เหนื่อยแล้วก็พักผ่อน หายเหนื่อยแล้วก็ขุดใหม่ แล้วพักผ่อนสักก้อนสักสามสิบนาทีก็ได้
ที่เรามาชนะด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านอย่างที่
วางพูดอะไรให้ระวังหน่อยเด้อ พูดอะไรให้ระวัง
เราเหนื่อยแล้วก็เราก็พักก่อน
ระวังจะไม่ได้พักเด้อ
ไม่ระวังจะไปพักยาว
เออพักยาวเด้อ เอามามามาดึงนี่ช่วยหน่อยลุงวาง
เฮ้ยเอา
เอาปลาดาก็ได้มา
ไป
ดึงสแลนออกหน่อยมั้ย
ดึงสแลนดึงสแลน
อันนั้นเอาเนี่ย กดถ่ายให้ฟังหน่อย
อย่าเพิ่งถ่ายก็ได้ทำงานซะก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย
ถ่ายศพให้ทำงานเสร็จเสร็จก่อน
ดึงเอาไว้ ฉันพูดบอกแล้ว เพราะว่าไอ้มันคายน้ำแล้วกลัวเราต้องรีบมาลงไง
อืม
ใครปลูกต้นไม้ สแมัคทองวันนี้โอกาสข้างหน้าเป็นมหาเศรษฐีเด้อ
อืม
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ เอฟ ซี
สาธุ
หมูทำ
เอาพอซะ
จะได้เอาเต็มสูตรหน่อย
อืม
ลุงลุงวางอ่ะทำ
เอาบะยืนตูดตูดตูด
สักเท่าเดิมลุงวางอ่ะ
ไหน
ขอแน่ขอแน่
โอ้โห กล้องบังแล้วเนาะ
เออขอแน่ มาเลยเลยเสือๆ
ลึกแล้วบ่
ยังไม่ถึงห้าสิบเซนนี่เพิ่งจะได้แค่สามสิบหกเซนเองเนี่ย
เออ ต้องเอาตลับเมตรมา
เนี่ย
เออ
วัดดู
ก็ต้องเจอข้างน้อยเอง
อืม
หืม
ก็เผื่อเราใส่ ปุ๋ยลงไปอีกนั้น
เออ
เออเอาดินลงอีกเนาะ
อืม
เออก็ต้องขุดเผื่อเอาดินลง
ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
โอ้ ใช้ดีเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม เออ
ห้าสิบต้องเอาประมาณห้าสิบ
มันเบาด้วย
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าเสียมด้ำ
ใช้ดีมากเลยค่อยเอาไปถากหญ้าหนูสุดยอดเลย
ความลึก
เขาเรียกว่าเสียมด้ำ
เลี้ยงขยัน
เดี๋ยว
ใช่เสียมด้ำ
จับแล้วขยันไม่หยุดเลยนะ ไม่จับดีกว่า
ไม่มันเบาไง
มันเบาแล้วมันคมด้วยเนาะ
อืม
ดินมันอ่อน เนี่ย
นะคะจะเป็นหลุมแรกนะคะ
เอาแผนกโกยแล้วแผนกโกย
หลุมแรก
เอางั้นเลยเหรอ
หลุมแรกนะคะ
โกยทึ่งยุง
อ่ะโกยแล้วตรงนู้นโกยแล้ว
โอ้ย
ลุงวาง ลุงวางให้ปูหน่อยให้ปูหน่อยแล้ว
อ่า
ให้ปูหน่อยลุงวาง
อืม
แบ่งให้ปูแม่
อีกรอบหนึ่ง
มาเลยมาเลยเยอะเยอะ
เออ
อีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะอีกสอง
เออ
อืม
ต้นนะเดี๋ยวให้ปุ๊สองต้นเลย
ร่วมด้วยช่วยกัน
เฮ้อเลยเหรอ
โอ้โห ยอดไลค์ยอดวิวก็ยกให้ผู้ในเด้อว่าไหม
เจ๋วอ่ะ ถ้า ถ้าเฮ้ยก็เจ๋วอ่ะ
พวกเจ้าไม่ดู ไม่ดูกันเองแล้วจะให้ใครดู
อ่ะปุ๊
ยอดเยี่ยม
เออาร์ก็จะให้แต่ เอฟ ซี ดูพวกเจ้าไม่เคยดูคลิปกันเลยอ่ะ
ไอ้นี่ดูเด้อดูให้เพื่อนๆเด้อ
อืม
ดูให้เพื่อนๆเขาบ้างสิบคนก็สิบไลค์สิบคลิปแล้วสิบไลค์แล้วพวก
ดูอยู่
สิบวิว
เจ้าน่ะ
แต่ว่าไม่ได้คอมเมนต์เฉย
สิบช่อง
เขาดูแต่บางทีเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องพูด
เฮ้ยไม่จริงอ่ะ ไอ้พูดอย่างเงี้ยไม่เคยดูพูดอย่างเงี้ย
เอาทำไมต้องพูดแล้ว ทำไมต้องพูดเวลาดูอ่ะ
พูดลักษณะอย่างเงี้ยพูดเอาดีเข้าตัวอย่างเงี้ยไม่เคยดูหรอก
โอ้โห
What หัวสิตา
อืม
นี่
พวกเราดูทำไมต้องไปพูด
เดี๋ยวเอาน้ำไปแช่ก่อน
เออ
แช่อะไร
เมื่อเช้ายังมีน้ำเหลือจากขึ้นบ้านใหม่หลายหลายตั้งสิบ
แช่
เขาเรียกส่อง
กว่าขวด
แช่นี่วะ
จะไปแช่ไว้ไม่ใช่ไปแช่ในตู้ให้เย็นๆจะได้ให้เพื่อนๆกิน
ผมน่ะกินน้ำร้อน
มันหลุด
เลิกแล้ววะ
เลิกแล้วนี่ใคร
โอ้ต้องตลับเม็ดไหน โอ้
เลิศ
<laughs> มีเห็นคนนะบัดนี้
พอดี บ่เห็นข่อยหรือยัง
เออ เลิกเพิ่ง
เห็นข่อยบ่
มีเห็นเลย
ข่อยออกที่โตน้อย เห็นคอยบ่
เอ้ากล้องมาขึ้นนอนนะบัดนี้
เห็นข่อยบ่นี่
คือไปชนมัน
เอาลงมานี่แล้ว
โอ้ยไงขึ้นฟ้าแบบบัดนี้
มันพักมันพักฟาง
ฮะ
มันยืนนานมันเหนื่อยเหนื่อย